ยามเย็นแล้วบรรยากาศยามเย็นเบื่อๆในกว้างละ ให้กว้างวันเย็นๆเลยกินอาหารเสร็จก็ให้กว้างละ พร้อมๆไปเบื่อในช่วงนี้ ทางเข้าไม่ได้เบื่อเนี่ยฝั่งนี้ทางลำบากรถเข้าไม่ได้ กินกว้างกินกว้างเพื่อนกินกว้างกินกว้างกินอาหารไปละ ค่าใช้จ่ายล้วนๆเลยเพื่อนในช่วงนี้ ค่าใช้จ่ายล้วนๆเพื่อนเนี่ยช่วงนี้ ทางควางทางอาหารเพื่อน ยาก็ไม่ได้ปล่อยไปกินช่วงนี้ สุขภาพไม่ดีเจ้าของมันเบื่อนะไม่ใช่วัว วัวสุขภาพโอเคนะเพื่อนเนี่ยแต่เจ้าของสุขภาพไม่ดีเพื่อนเนี่ยช่วงนี้ สุขภาพแย่มากเลยเพื่อนเนี่ย ขายวัดเล่นนานมา2 อาทิตย์เลยเพื่อนหายใจไม่ค่อยได้ หายใจไม่ค่อยคล่องเดินแล้วก็จะมีอาการหอบเพื่อน หอบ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  เลี้ยงวัวก็จะมีอุปสรรคนิดเพื่อนช่วงนี้ สุขภาพเจ้าของสุขภาพไม่ดีเพื่อนเนี่ย สุขภาพแย่มา2 อาทิตย์เลยเพื่อนหอบมันจะมีอาการหอบแล้วก็ไอเพื่อน ก็ไม่ได้ทำคลิปเลยเพื่อนดูเลยเพื่อนนะช่วงนี้ ไม่มีมันพูดไม่ได้เพื่อนพูดไม่ได้พอพูดซึ่งมันจะมีอาการไอเพื่อน ไอมากเลยเพื่อนไอมากเลยเป็นไข้หวัดเพื่อน แต่ว่ามันค่อนข้างจะรุนแรงนิดเพื่อนนะช่วงนี้ไม่ขายอาหารข้าวแขวัวด้วยเพื่อนช่วงนี้ผม เขาให้ควางให้อาหารแต่ก็จะอยู่ห่างๆเขาเพื่อนไม่ขายอาหารข้าวแขเขา กลัวเหมือนกันเพื่อนกลัวว่าเขาจะติดไข้ติดได้จากผม ผมก็ไข้ตอนนี้เพื่อนอาการไข้2 อาทิตย์เลยนี่ก็ฟื้นสังขารอย่างแรงเพื่อนมาให้อาหารวัวให้ควางวัวแต่ละวันนี่โอ้ฟื้นสังขารอย่างแรงเพื่อน ก็คิดถึงกันเพื่อนนะคิดถึงเพื่อนเพื่อนทุกท่านทุกคนนะครับผม ไม่ถ้าคลิปวิดีโอได้มาทักทายเพื่อนไล่วันแล้วเพื่อน วันนี้อาการจะดีขึ้นนิดนึง ก็ขวากรองมาถ่ายคลิปวิดีโอ ให้เพื่อนเพื่อนได้ดูกันละเพื่อนนะคิดถึงเพื่อนนะยืนยันคำเดิมคิดถึงกันเพื่อนเพื่อนทุกท่านทุกคนเพื่อนนะโดยเฉพาะเพื่อนเลี้ยงวัวเพื่อนนะ เพื่อนเพื่อนที่ก็เลี้ยงวัวคิดถึงกันเพื่อนนะเป็นกำลังใจให้เพื่อนเพื่อนทุกท่าน ผมก็ตอนนี้เพื่อนนะสู้กันไปเรื่อยๆเสียตอนนี้สุขภาพไม่ดีเพื่อนนะสุขภาพแย่มากเลยสุขภาพแย่มากเลยสุขภาพเสียไปเลยเพื่อนเดี๋ยวนี้ เสียไปเลยเพื่อนนะไม่ก่อยไก่ห้านข้าวแก่วัวที่ผมบอกเพื่อนนะผมไม่ห้านข้าวแก่วัวเลยเพื่อนนะช่วงนี้กลัววัวมันจะติดไข้จากเราวะ กลัวเขาจะป่วยกลัวป่วยถึงเดี๋ยวก็จะมีปัญหานู่นนี่ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ป่วยแต่คนก็ยังพอทนอยู่เพื่อนนะถ้าวัวป่วยกันเราเป็นอะไรที่แย่มากเพื่อน นะเป็นอะไรที่แย่มากเลยเพื่อน วัวก็มันก็ไม่พร้อมไม่เพื่อนนะแต่ว่ามันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไรไม่เหมือนได้ปล่อยไปกินหญ้า ผมเดินไม่รอดเพื่อนผมเดินตามเขาไม่รอดเดินตามเขาขึ้นเขาไม่รอด เลยต้องให้เขากินขว้างกินอาหารอยู่ในของก็เป็นค่าใช้จ่ายล้วนๆเพื่อนช่วงนี้ ค่าใช้จ่ายล้วนๆเลยเพื่อนนะช่วงนี้ ค่าใช้จ่ายอย่างเดียวเลย กินฟางกินอาหารอยู่แบบนี้ครับ เจ้าของมันแย่เพื่อนนะเจ้าของมันแย่ก็ ยืนยันคำเดิมเพื่อนนะคิดถึงกันเพื่อนนะ คิดถึงเพื่อนเพื่อนสุขฐานทุกคนเพื่อนนะ ไว้มาตักทายเพื่อนเพื่อนสักนิดละหลังจากยกขึ้นมาเดินรอดเพื่อน เดินไม่รอดมา2 อาทิตย์แล้วเพื่อนนะ หลังจากเดินขึ้นยกขึ้นมาเดินได้ นี่ทำภารกิจแล้วเพื่อนให้กว้างไงได้ว่าเขาไม่อยากจะก้าวแก่เขามาก กลัวเขาจะติดคายติดได้ ก็บรรยากาศตอนยามเย็นๆเพื่อนนะยามเย็นๆละยามเย็นๆให้กว้างวัวให้อาหารวัว บรรยากาศบริเวณคอกวัว ฝนก็แรงเลยแล้วเพื่อนนะช่วงนี้บรรยากาศฝนแรงเลย ฝนแรงเลยฝนแรงเลยยาอะไรก็ดีมากเลยนี่ตอนนี้แต่ว่าเนี่ยเขามีอุปสรรคลาเพื่อน ยาอะไรก็ดีเลย แต่อุปสรรคลาแล้วเพื่อนอุปสรรคกับคนลาแล้วตอนนี้ อุปสรรคกับคนเลี้ยงวัวเพื่อนตอนนี้คนเลี้ยงวัวปรากฏว่าสุขภาพแย่ลาเพื่อน ป่วยลาป่วยลาเพื่อนป่วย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  ป่วยลาเพื่อนป่วยลาป่วยลา โอเคนะเพื่อนนะ โชคดีมีความทุกข์สุขสันต์ทุกคนเพื่อนนะลำลากันไปก็แล้วครับผมครับสวัสดีครับ